ไอ้ไข่อะมันก็ให้พรไม่ได้หรอก ถ้าไม่ทำตัวเองให้เจริญก้าวหน้า ด้วยปัญญาวิริยะสุจริตจิตเอื้ออาทร พรได้ทั้งปีเลย นี่ได้ว่าพระให้พรว่าอายุวัณโณสุขังพลังไม่อธิบาย ชาวบ้านก็รับรูปหัวไปงั้นนะแต่หัวก็ไม่ฉลาด รูปหัวแล้วหัวยังไม่ฉลาดก็ไม่เข้าใจ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ณบัดนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการกัลยาโณโอเค รายการสนทนาการบ้านการเมืองและเรื่องศีลธรรม เทปนี้เป็นเทปส่งท้ายปีนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสวนแก้ว จังหวัดนนทบุรีกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระพยอมครับ
เจริญพร
หลวงพ่อครับ วันนี้ ไม่อยากคุยอะไรเยอะเลยฮะ อยากให้หลวงพ่อ ให้ศีลให้พรให้กำลังใจหน่อยครับ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา เจอสารพัดเรื่องเลยครับ โควิดนี่รอบสองแล้วครับ หลวงพ่อครับ
พรเนี่ยมีสองพร พรอ้อนวอนพรขอพรอวยพร อย่างนี้ก็เรียกว่าขอพร ตอนนี้มีคำหนึ่งธรรมพร แปลว่าพรที่ต้องทำตัวเองอะให้มันเจริญตามความหมายของคำว่าพร พรแปลว่าทำให้เจริญขึ้น ดีขึ้นก้าวหน้าขึ้น หลวงพ่อพุทธทาสให้คำเดียวสั้นๆ ปีใหม่อย่าให้โง่กว่าปีเก่า นี่ท่านจะให้อย่างเงี้ย ตอนนี้มันก็ไปตรงกับหลักคำบาลี ที่เวลาพระให้พรจะลงท้ายว่า อายุวันโนสุขังพลัง พลังเนี่ย ที่ท่านให้เนี่ย มีสี่พลังเป็นพร แต่ถ้าขาดสี่พลังจะเป็นภัย พรกับภัยมันจะสวนกันอยู่ ที่หนึ่ง ปัญญาพลัง แน่นอนใครฉลาด ใครมีสมองติดเครื่องกรอง ใครไม่โง่ คนนั้นมีพร แต่ถ้าโง่โง่มากๆเป็นภัย ไปเชื่ออะไรต่ออะไรงมงาย พอหมดเนื้อหมดตัวฆ่าตัวตาย เป็นภัย โอนเงินให้เขาง่ายๆ ไม่รู้จักหน้าค่าตาเขาเลย เสียค่าโง่เยอะ เป็นภัยใช่ไหม สอง วิริยะพลัง ใครมีความเพียรความพยายาม คนนั้นได้พร เพราะอะไร ภาษิตว่าไง วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนร่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น คนใจเสาะเปราะบางท้อแท้อ่อนแอ มีภัย ทำอะไรไม่สำเร็จ แต่คนมีความเพียรเป็นพร ข้อที่สาม อนวัชชะพลัง พรนี้สุดยอดในเวลานี้ คือความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตแน่วแน่ที่จะไม่โกงไม่ทรยศ เป็นยังไงตอนนี้ภัยโกงทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ โกงเงินสหกรณ์ โกงเงินนโยบายของรัฐบาล ทำให้ประเทศชาติเป็นภัย และตัวผู้โกง ก็เป็นภัย สุดท้าย สังคหะพลัง คือใครก็ตามนะที่ชอบสงเคราะห์ชอบเกื้อกูล ถ้าพรเข้าหูทุกวันแหละ แหมพี่คนนี้ก็มีแต่ให้อะ ไม่ใช่ไอ้พี่คนนี้งกปันไรเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เอารัดเอาเปรียบ มีปัญญาเป็นพรมีวิริยะก็เป็นพรมีสุจริตก็เป็นพร มีสงเคราะห์ก็ยิ่งเป็นพร แต่ตรงกันข้ามเลย โง่เป็นภัยขี้เกียจอ่อนแอท้อแท้เป็นภัย ไม่สุจริตคิดทรยศคดโกงก็เป็นภัย และจิตใจดำอำมหิตไม่คิดเอื้ออาทรใคร ไม่แบ่งไม่ปันใครเลย ได้อะไรมาก็จะกินคนเดียวใช้คนเดียว พุทธเจ้าว่าเนกาสีลปเตสุขขัง กินคนเดียวใช้คนเดียวอยู่ไม่เป็นสุข ตอนนั้นเขามีแบ่งปันปันสุขอะไร ตู้ปันสุขเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเมืองไทยเรามีอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาขอพรพระหรอกทำเองกันนี่ ทำพรกันเองดีไหมปีใหม่ หกสี่ทำพรเอง หกหนึ่งหกสองไปรอรับพรจากไหนแต่นั้นไม่รู้ ไอ้ใครอ่ะมันก็ให้พรไม่ได้หรอก ถ้าไม่ทำตัวเองให้เจริญก้าวหน้า ด้วยปัญญาวิริยะสุจริตจิตเอื้ออาทร พรได้ทั้งปีเลย นี่ได้ว่าพระให้พรว่าอายุวันโนสุขังพลังไม่อธิบาย ชาวบ้านก็รับรูปหัวไปงั้นนะแต่หัวก็ไม่ฉลาด รูปหัวแล้วหัวยังไม่ฉลาดก็ไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจซะก็เป็นปัญญาเป็นพลัง ขับเคลื่อนชีวิต ไปสู่ความฉลาดจะไม่มีใครโดนด่าว่า ขอไป ถ้าไปเป็นลูกสะใภ้โง่บ้านแม่ผัว แม่ผัวด่ากระทบลูกชายไอ้ทิศ มึงนี่โง่ยังควายไปแต่งกับวัวมาอีก แต่ถ้าลูกสะใภ้ฉลาด แม่ผัวพลิกคำเลย
ฮะ
โอ้ยแม่สีปราดฉลาดทุกเรื่อง
อืม
สบายหู
<laughs>
เป็นพรพรเข้าหูทุกวัน
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ให้พรกับท่านผู้ชมรายการแล้วก็ถือว่าทีมงานของเราขอขอโอกาสรับพรนี้ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมจะติดตามรายการของเราต่อไปนะครับ ปีนี้ จบด้วยเทปนี้แต่ปีหน้ายังมีอยู่นะครับติดตามรายการของเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Subscribe ทางช่อง LokWanNee ได้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมและกราบนมัสการหลวงพ่ออีกครั้งครับ
เจริญพร มันมีทานอยู่สองอย่างเขาเรียกปุกลิกทานหรือเจาะจงเฉพาะองค์นั้นองค์นี้ นี่เรียกว่าทานที่เจาะจงเป็นปุคลิกทานเฉพาะบุคคลหรือองค์ที่เราศรัทธาส่วนสังฆทานเนี่ยมันหมายถึงว่าให้ในหมู่สงฆ์หมู่ใหญ่โดยเฉพาะสังฆทานในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าวัดเนี่ยบางทีก็มีอะไร น้ำปลาพริกเกลืออะไรต่างๆเนี่ยพระจะมีเวลาไปจิ้มทอดอะไรนักหนาบางเรื่องเกิน เช่นผ้าสบงจีวรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยที่วัดนี่เยอะมากเหลือเฟือ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้และบางคนก็ขอไป ซื้อมาบางบางเดินผ่านแดดก็หวิวแล้ว ทำแบบออนไลน์อะไรกันเนี่ย เยอะแยะ เดี๋ยวนี้เยอะ เอาละมันทันสมัยทันสถานการณ์เรามาทำสังฆทานแบบชนิดที่ พระต้องการศาสนาต้องมีไม่งั้นมันจะเป็นส่วนเกินมากเกินไปแล้วไร้ประโยชน์คือปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์สถานการณ์ และความจำเป็นมันก็จากเดิมคิดเป็นเทียนเข้าพรรษาต่อมาเป็นหลอดนีออนต่อมาก็คงจะประยุกต์ไปตามยุคสถานการณ์ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีข้อคิดอะไร ที่จะได้ประโยชน์ ถ้าทำว่าเออมีเรื่องคำคมอะไรสักนิดหนึ่งสว่างไสวใจร่มเย็นอโลโควิดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอโลคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคแต่นี้ต้องอโลโควิดบ้างแล้วล่ะอามาว่าจะยิ่งดีใหญ่ แล้วถ้าทำสังฆทาน กับรายการนี้ส่วนหนึ่งมีรายได้จะได้มาจัดมาทำเพราะว่าต้องไงก็ต้องใช้ทุนในการที่จะออกสื่ออะไรต่างๆ แต่ถ้ามีรายได้ก็มาอุปถัมภ์บ้าง เขาเรียกสปอนเซอร์ใช่ไหม ให้รายการตัวเองอยู่ได้ ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ออกมาแวบเดี๋ยวจอมืดแล้ว ก็เสียโอกาส ยุคนี้มัน new normal แล้วก็มีออนไลน์มีอะไร ให้ทำกันเยอะขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าคนไม่มีเวลาก็ไม่มีเวลาเอาจริงๆ ออกจากงานไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ขับรถไม่เป็นอย่างเงี้ยอยากมาทำสังฆทานที่วัดก็ลำบากถ้าอะไรยุคสมัยใหม่ มันเอื้ออำนวยให้เราเนี่ยได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำทำดีกว่าไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่ก็บอก มาช้าดีกว่าไม่มา
แล้วพบกับรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอม กัลยาโณ ได้ใหม่ที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ สาธุ สาธุ